อ๋อกิมกองกิมกองกิม
กิมกองกองกิม
ก็ อ๋อ เขาก็ร้องว่าอองกิมกองกิมกองกิมกองกิมอองหวังอาโนอูเสื้อซิงเหมือนกับลูกเจ้าของอ่ะมันน่ารัก
อืม อืม
มันเขาแต่งแล้วแต่เขาแต่งไปด้านไหนอ่ะ เสียซิงเสีย ตัวตัวหะหลายกังหะวัว หะวัวชัยแปะแช่หะหลายโอยหวกแกหวกแกหวกผู้ปู หักช่างขี่ตัวชู ซื้อ ซื้อนาปลูกบ้านหลังใหญ่ ฮักช่างก็ขี่ตัวชูตัวชูตัวอ้วงอ้วงมันอะไอ้บ้านหลังใหญ่อะมันก็คือ
สว่างไสว
ไม่ใช่สว่างสวายอ้วงอ้วงก็คืององอ
งงอ
แล้วก็ อ้วงอ้วงไงมันเหมือนกับเราเลี้ยวเลี้ยวไป
อ๋อโค้งไปโค้งมา
เลี้ยวอย่างนั้นอ่ะโค้ง ตัวสู่ตัวอ้วงอ้วง น้ำไก่เต็งกิมปั้งนึ่งไก่ตีหงควงไอ้ผู้ชายก็ว่าได้ยศใหญ่อย่างหนึ่งผู้หญิงก็หงควงก็มียศเหมือนกันอีกแบบหนึ่ง ที่กลมๆอ่ะผู้หญิงไอ้
อืม
ความหมายของ เขามียศศักดิ์อ่ะ ควงอีอี ไอ้ผู้หญิงก็ไอ้ตาโปยเลย ไอ้ผู้ชายเลยน้ำไก่เต็งกิมป้างนึ่งไก่ตีหงควงควงอีอีหอสื่อทางเชี่ยวกล้วยจืองีถ้าจะเอาเรื่องมงคลนี่ต้องกล้วยจืองีนี่บ้านเนี้ยตระกูลดีตระกูลใหญ่ดัง กล้วยจืองีอ่ะ แล้วชิกจื่อโปยใส่หลายตัวอี ไอ้ผู้หญิงผู้ชาย7 คนผู้หญิง8 คน
อืม
โปยไก่เกียใส่
อืม
ชิกไก่ตาโปโปยไก่เกียใส่ ก็มารวมกันเป็นครอบครัว มารวมเลยชิกเจอโปยใส่หลายตัวอี กะกล้วยเจืองี้นี่ประวัติดี นางตาลือไอ้ ดวงดีเป็นกล้วยเจืองี้บ่ ครอบครัวเขาใหญ่แล้วก็ลูกเขาดีทุกคน
อืม
หอสื่อทางเชี่ยวทางเชี่ยวนี่ มันราชการที่เท่าไหร่อ่ะทางเชี่ยวชงเชี่ยว มันมีหลายหลายไอ้นั่นไงเขาก็เอาอย่างนั้นมาแต่งไง ไอ้ของจีนอ่ะราชการที่เท่าไหร่